โอเคครับทุกคนครับวันนี้ลองกลับมาเล่น ROV กันนะฮะกับตัวที่ เรียกได้ว่าใหม่สำหรับผมนั่นก็คือซูเปอร์แมนนั่นเองเป็นตัวที่หลายๆคนบ่นว่าเล่นยาก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นกันสักหน่อยดีกว่าไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ฮะ แต่ว่า ดูทรงแล้วน่าเล่นพอสมควรแล้วนี่คือ Man of Steel ดูทีมเราก่อนมีซาต้าด้วยนะครับอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ วี
ลุยเลยครับผม ไปครับเลนบนแน่นอน จัดไป โอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยาวๆเลยครับตอนนี้บินแล้วครับตอนนี้โอ้โหโชว์ท่านิดหน่อย รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ ท่าจะเปลี่ยนไปตามการเดินนะครับถ้าเดินก็จะมีอีกท่าหนึ่ง ถ้าบินก็จะมีอีกท่าหนึ่ง จำไม่ได้แล้วว่ามันท่าไงกันแน่ แต่ปลอดภัยไว้ก่อน up skill หนึ่งไว้ก่อนนะครับตอนนี้วนอยู่ในป่า จัดมาอ่าเจอแอโร่นะฮะ โอ้ยเจอกับตัวตัวโหดเหมือนกัน งัดกันสักทีหนึ่ง โอเค ดูท่าทางเราจะเราจะเป็นรองครับหนีก่อน โอเคให้ป้อมช่วย นะครับวนไปวนมา ได้เลือดแล้วตอนนี้ทุบสักทีเป็นไงล่ะโอ้โหโอเค แอโร่ก็แอโร่นะฮะตอนนี้ต้องหนีเหมือนกัน ส่วนเราก็ลอยละลิ้วปิวละล่อง เดินเกมต่อไป อันนี้เราได้ได้เปรียบเรื่องความเร็วนะครับในการเคลื่อนที่โอเคเลนกลาง มาช่วยไถหน่อย จริงๆไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะ ดูทรงแล้วกลับไปเลนเราดีกว่า แอโร่ได้ใจนะตอนนี้ อย่าเพิ่งได้ใจหนูผัวเขาให้โอ้โห มือยักษ์เราหลบพ้นนะฮะ เอางัดกันต่องัดกันต่อตอนนี้เอาไงดีโอ้โหดูท่าทางเขาจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ งานงอกแล้วเราโดนแล้วซูเปอร์แมนเราโดนแล้วฮะตอนนี้ first blood เรียบร้อย ตายไปก่อนใครเลย อ่ะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่อย่างที่บอกว่าตัวไม่ถนัดเท่าไหร่ ขออภัยไว้ณที่นี้ถ้าเล่นกาก ไป ลุยเลยดีกว่า ตอนนี้เพนกับวูคงนะครับมาช่วยดันกันไว้ เลนเราก็ยังปลอดภัยแต่เลนล่างน่าจะ โชะช้ากันอยู่พอสมควรอ่าแล้วครับพี่มาแล้วน้อง จัดไป เอโร่กลับมาอีกรอบนึง ไหนดูสิ เข้ามาในพงหญ้าก็เรียบร้อยสิครับเราสิเรียบร้อย <laughs> วิ่งหนีก่อนโอ้โหโดนฟาดกระบาล แบบนี้ เอาละครับตอนนี้เอาละครับมาเก็บเรียบร้อยไหมโอ้โห มีตัวมาซับครับและยังไงต่อ เอาละครับเหาะใช่ไหม ไม่น่ารอด ยังไงดีหูอึดใช้ได้ บินตามครับบินตาม ยางก่อนยางก่อนบินตามครับเอาละครับจังหวะนี้ทุบหัวเรียบร้อยครับเอาคืนฮะ หัวแตกคาป้อมตัวเองเลยทีเดียว อันนี้ต้องขอบคุณเพนนะฮะเพนมาช่วยได้ยอดเยี่ยมมากจังหวะถือว่าดีเลยทีเดียว เอาเลยไม่รู้ว่าจะออกแบบไหนเลยนะครับการเล่นซูเปอร์แมนครั้งนี้ เรียกว่าเป็นตัวที่โอ้โหเล่นน่าทั้ง ROV ทั้งชีวิตที่เคยเล่น ROV มาเนี่ยน่าจะเล่นไม่ถึงสิบครั้ง และก็ทุกครั้งส่วนใหญ่น่าจะเรียกว่าแพ้เก้าในสิบเลยดีกว่า อ่าคราวนี้ยังไงดีไปฝึกฝนฝีมือมา หลังจากที่ แรงดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ไม่เคยเล่นตัวนี้อีกเลย วันนี้เราจะใช้ความสามารถในการไต่แรงนี่แหละ ลองดูซิว่าเราจะเล่นดีขึ้นไหมคุมสติให้เรียบร้อยเล่นเป็นทีมให้มากขึ้น มาเลย แอโร่อีกแล้วเห็นอยู่ว่าอยู่ตรงนั้นโคกเอาให้อ่ายังจะฟาดอีกโอเค จริงๆเราเห็นนะฮะว่าวูคงมาอยู่ใกล้ๆนี่ไงวูคงมาอยู่ใกล้ๆเก็บไม่ได้นะครับ น่าเสียดายโอเคไม่เป็นไร อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งผลีผามงานนี้ผลีผามไม่ได้ เกมนี้ต้องใจเย็นๆเข้าว่า ใจล่มๆแล้วก็จังหวะดีๆ อ่าตอนนี้เราได้ดราก้อนเรียบร้อยแล้วนะฮะเก็บมังกรได้ฝั่งเรา วนไปวนมาก่อน จริงๆซูเปอร์แมนเนี่ย ได้เปรียบเรื่องของการเคลื่อนที่อยู่แล้วเพราะนั้นมันช่วยได้ทุกทุกเลนเลยโอ้ยโดนยิงตูดนิดหน่อยโดนป้อมยิงตูดนิดหน่อย ครับอยู่ตรงนี้เอาละครับจิงจอกเก้าหางลิเลียน่ามาเจอกันหน่อยเป็นไงเราลิเลียน่า ยังถึกอยู่เอาละครับเข้าเราต้องออกให้เป็น เราออกได้ไหมโอเคยังออกได้อยู่ ออกมาก่อนตอนนี้ ออกมาแล้วทุบสักทีนึงเป็นไงล่ะเราออกมาอีกทีนึง สร้างความได้เปรียบให้ทีมนะตอนนี้โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว เทลอนัสเก็บใบไปนะครับ เรายังไม่ตายนะครับแต่เลือดแดงฉานแล้วตอนนี้ จอนี่ขอบแดงเลยทีเดียว ยังอยู่ไม่ห่างจากเทวนัสนะครับคอยซับไปก่อนเพราะว่าเทวนัสกำลังสอยป้อม นี่แหละ เยี่ยมไปเลยพักพวกเอาแล้วครับตอนนี้ไถต่อไปเรียบร้อยฮะโอ้โห เทวนัสนี่คือจับมือกันแล้วนี่เป็น super combo กันเลยทีเดียว ถือว่าเป็น partner ที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับหวังพึ่งได้ใน damage โอเคกลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่น่าจะไหวละ ถ้าลึกไปกว่านี้อาจจะมีตายได้โอเคกลับคู่เลยนะ <laughs> โอเค เราก็ช่วยเลนอื่นต่อเพราะว่าเลนล่างเนี่ยสมปรารถนาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ป้อมไปหนึ่งแล้ว เอาล่ะตอนนี้ เลนของเรานี่เป็นยังไงบ้าง ก็ยังไม่มีอะไรโอ้ยวูคงเก็บ dark อยู่ฮะ อ่าช่วยช่วยนิดหน่อย ถือว่านิดหน่อย อ่าโอเคถือว่ามามาแจม damage นิดนึง จัดไป วูคงปิดได้นะครับเรียบร้อยโอเคเลนกลางเขามีอะไรกัน งานกฐินหรือเปล่า เจอหน่อยโอ้โหไม่ได้ฮะจังหวะ อยู่ในป้อมแบบนี้อันตราย อ่าครับยังไงดีโอ้โหแย่แล้วงานงอก โดนตามครับโดนตามอ่าครับใส่เหมือนกันตอนนี้โอ้โห โอ้แย่เหมือนกันโดนนี้โดนเหมือนกันนะฮะ โอ้โหนัวถือว่าเข้า team fight แต่ว่าทีมเราได้เปรียบครับ ถือว่าตอนนี้กวาดเลยกวาดทีมเลยตายกันห้าเลยฝั่งตรงข้าม และตอนนี้จังหวะดีในการดันป้อมด้วยโอเค ต้องบอกว่ารูปเกมทีมเราเนี่ยถือว่าทำ damage แล้วก็จังหวะสุดท้ายได้ยอดเยี่ยมกว่าคมกว่านั่นเองนะ อ่าแล้วครับมาแล้ว Man of Steel ลุยเลยดีกว่า ตอนนี้รูปเกมฝั่งเราได้เปรียบมาโหฬารเลยทีเดียวนะครับ โหจังหวะนี้ถือว่าดันไปได้ลึกพอสมควรทีเดียว เอาแล้วมาเลยมากับเพนนะตอนนี้เพนซุ่มอยู่ มาปล่อยวิญญาณร้าย ยังเข้าไม่ได้นะตอนนี้ ยังเข้าไม่ได้นะฮะ มีตัวเตรียมสอยเลยทีเดียว เดี๋ยวก่อน วนไปวนมาก่อน เล่นใครไม่ได้เล่นคีปก่อนแล้วกัน โอ้โห เก่งกับคีปเหลือเกินอันนี้ เอาละ เพนก็มาช่วยเอาละตอนนี้มีหลุดมาหรือเปล่าโอ้โหไม่น่าเล่นนะครับ แอนเน็ตนี่ตัวตัวปวดเหมือนกันมามาแล้วครับเข้าแล้วครับตอนนี้ โอ้ยเอาแล้วตอนนี้เอาหลุดมาตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะ ซาต้าเก็บไป นะครับ ฝั่งเขาดูท่าใจคอไม่ค่อยดีแล้วเสียทรงเสียทรงเก็บทรงไม่อยู่ฮะตอนนี้ดันนะตอนนี้เรียบร้อยไหม อีกหนึ่งเป็นไงล่ะโอ้โห แอนเน็ตนี่หมุนอย่างเดียวแต่ไม่น่าจะรอดนะฮะเรียบร้อยเจอเทวนาสไป โอ้โหพรุนให้อย่างงี้ เลนกลางเลนกลางไม่น่ารอดเรียบร้อยเหมือนกันนะครับป้อมโดนไปเรียบร้อย สู้ขิดติดเทอร์โบ เอาละครับตอนนี้ถึงป้อมปราการสุดท้ายแล้ว ยังจะซ่าแอโร่ คิดว่าตัวเองเป็นใคร จะแทงก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาละครับตอนนี้ล้วงเลยดีกว่า โอ้โหเลนกลางนี่ถือว่าชุลมุนชุลเกทีเดียวโอ้ยเราลึกไปแล้วตอนนี้ อ้าวยังไงดี ไหวไหมเอาละครับโอ้โหเทวนาซับดีมาก สุดยอดแล้วฝั่งนู้นม่องไปสามอ้าวครับตอนนี้เลนเลน่า แต่เทวนัสโอ้โหตอนนี้แอนเนตมาช่วยไม่น่ารอดนะโอ้โหเทวนัสยิงแรงจริง โอ้โหดุมากเทวนัสลูกนี้ ต้องบอกว่าเป็นเทวนัสตัวที่ดุมากนะ แม่ โอ้ยป้อมนี้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันตอนนี้โจโบเลยเดียว เรากลับบ้านก่อนครับตอนนี้ เลือดไม่สู้ดีเท่าไหร่ ยังไงก็ได้เปรียบแล้วถอยก่อน ต้องรู้จักถอยนะครับ เล่นเกมนี้จะจะบุกอย่างเดียวไม่ได้จะบ้าพลังเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีกลยุทธ์ด้วยอ่าแล้วตอนนี้ไปดันเลนบนกันแล้วจ้า ทางนู้นก็ต้องมาป้องกันเลนบนเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ค่อยๆลอยไป ฉันจะพาเธอลอยมาสิครับโอ๊ยวืดเดี๋ยววืดเอาครับฟรีดครับอย่างนี้มาเลย จัดไป ไม่น่ารอดครับเอาไถออกมาเรียบร้อยครับโลก โอ้โหเอาละไอเน็ตหมุนอะไรตรงนั้นหมุนอะไรตรงนั้น หมุนเสร็จก็จบสิครับจบงานไหม เรียบร้อยฮะอูคงเก็บไอเน็ตไปเรียบร้อย ไม่น่ารอดแล้วโอ้โหเรียบร้อยเหมือนกัน สุดยอด ตอนนี้เราก็เก็บไปแล้วฮะ สบายสบายสามคิว เฮ้ยถือว่าสกอร์เราดีพอสมควรนะ ใช้ได้ทีเดียว แถมเป็นตัวรับ damage ด้วยโอ้โห ยับเยิน พูดได้คำเดียวว่ายับเยินเกมนี้
No one is above the law.
เกมไม่น่าจะพลิกเลย ค่อนข้างขาดทีเดียวตอนนี้ ต้องชมเพนบูคงแล้วก็เทวนัทเรานะครับเพราะว่าคมจริงๆสามตัวนี้ถือว่าคมมาก หาแล้วครับป้อมสุดท้ายไม่ให้เหลืออ้าวลิเลน่ามาทำไมลิเลน่ามาด้วยโอ้โห เรียบร้อยเป็นหมาย่างเรียบร้อยหมาล่า เอาแล้วตอนนี้ ตรงกลางนี่แหละจัดไป เรียบร้อยฮะ ชนะไปแบบสวยงามป้อมระเบิด Victory ไหนดูซิว่าเราได้ที่เท่าไหร่ โอ้ยแต้มเยอะพอสมควรนะ ยังไงซิ อุ้ย เอ็ม วี พี ด้วยครับทุกคนสุดยอดเลยทีเดียวนะโอเคก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะสำหรับการเล่นซูเปอร์แมนใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Channel Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game ด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเล่นอะไรก็ติดตามวันนี้ไปก่อนละจ้าสวัสดีครับ